สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีก่อนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ เช่นเดิมที่นี่คือ Kitsadagoodcar นะครับกดไลค์กดแชร์น้องบาวอิทกับบังนะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยรถปี 2013 นะครับ แล้วกัน เราจะบอกราคากันทีละปีนะครับ วันนี้ผมขายปี 2013 นะครับ ทีนี้นะครับบอกราคาก่อนที่จะให้ดูนะครับ ภายในภายนอกนะครับ บอกราคาคันนี้คือปี 2013 วันนี้ขายนะครับ ในราคา 629,000 บาท ลูกค้าประวัติดีกู้แบงค์ได้เต็ม ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 12,000 บาท ถึง 13,000 บาทนะครับ กับราคา 629,000 บาท ให้เห็นกันก่อนนะครับ 629,000 บาท รถเข้ามาใหม่ๆ ยังไม่มีโฆษณา หน้ากระจังนะครับ 1 ชั้นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ ดูป้ายทะเบียนนะครับ 5956 นะครับ เลขสวยนะครับ 5956 นะครับ เป็นป้ายฟ้าแต่กำเนิด อยากให้ขับรถไปหาถึงหน้าบ้านก็โทรมานะครับ โทรมาไม่ยากนะครับ เบอร์ผมนะครับ 0868656996 นะครับ บันทึกเบอร์ขึ้นไลน์ ตัวอ้วนๆดำๆคนใต้มีผมคนเดียวนะครับ ตอนนี้ทั้งเต็นท์เดี๋ยวเราจะพูดนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับแซวกันบ้างนะครับ บอกข้อมูลรถกันบ้างก็เหมือนกับการเรียนหนังสือ เข้ามาปุ๊บในห้องเรียนนะครับ จะบอกแต่ว่าสูตรแคนคูลัส ดิฟหน้าดิฟหลังนี่เป็นยังไงนะครับ เด็กก็เครียดอาจจะง่วงหรือไม่ตั้งใจเรียนก็ได้ให้ดูนะครับเบาะคันนี้เป็นภายในสีดำยังดูเงาสะท้อนแสงนะครับเบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดรถสวยๆราคาเป็นกันเองเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเห็นไหมครับ กลิ่นนี่เข้ามาปุ๊บนี่หอมมากนะครับหอมจริงๆเลยนะครับเหมือนกลิ่นมาดามหอมชื่นใจ
Nice.
นะครับนี่ส่องนะครับ นะครับเห็นนะครับชุดเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบมีม่านนะครับ รถคันนี้เป็นรถเครื่อง 2005 นะครับตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยน Minor Change เป็นปี 2014 สนใจรถคันนี้นะครับฝากเบอร์ติดต่อไว้ได้หรือว่าจะโทรมาหาผมก็ได้นะครับ 0868656996 ดูไม่ทันก็กลับย้อนหลังดูเบอร์โทรผมนะครับมาดูข้างหลังนะครับข้างหลังซิมาดูที่ว่าบั้นท้ายเขาสวยงามหรือเปล่าบั้นท้ายเขามีใครมากระแทกมีใครเขามาทำให้มันไม่สวยงามไหมเปิดขึ้นมาปั๊บนะครับให้ดูก่อนนะครับอันดับแรกนะครับต้องพูดเสมอนะครับว่าเม็ดอาร์คเม็ดกลมๆนะครับคราบกาวทุกสิ่งทุกอย่างลายเส้นคงเดิมจากโรงงานก่อนจะไปข้างใน ให้ดูนะครับเดี๋ยวหาว่าให้ดูแต่ข้างหลัง นะครับนี่นะครับดูนะครับ1 2 3นี่นะครับ ดูนะครับดูไปถึงข้างในนะครับให้เห็นกันชัดๆนะครับให้เห็นกันชัดๆว่าไม่มีคำว่าสีโป๊ติดมาไม่มีคำว่าจุดหายไม่มีคำว่ารอยสัญลักษณ์จากโรงงานหายนะครับข้างหลังนี้มีวางกระเป๋าได้เป็นเบาะ3แถวสีดำมาดูนะครับ ให้ดูกันก่อนนะครับว่า ภายในนะครับแอร์เย็นฉ่ำ พวงมาลัยก็เป็นรุ่นเดิมนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2005 มาครับ เรามาดูรถปี 2015 วันนี้นะครับน้องหนึ่งให้ราคาพิเศษเลยครับปี 2015 นะครับขายใน 699,000 บาท นะครับ รถปี 2015 นะครับสีขาวกระจังหน้า 2 ชั้น ไฟตัดหมอกนะครับหน้านี้เขาจะเรียกว่าหน้ากระด้ำครับพ่อแม่พี่น้อง ต้องให้ดูนะครับเพราะว่าหลายคนก็อยากได้เบาะนักเรียน นะครับต้องขอแจ้งแบบนี้ก่อนนะครับถ้าเป็นเบาะใหญ่นะครับเราก็มีนะครับปี 2014 นะครับเราจะขายอยู่ 699,000 บาทเหมือนกันแต่วันนี้นะครับปี 2015 เป็นเบาะนักเรียนภายในแบบนี้นะครับวันนี้ผมให้ราคา โปรเลยนะครับขายเท่ากับปี 14 กันไปเลยแต่เป็นรถปี 15 เบาะภายในเป็นเบาะนักเรียน 3 แถวในราคา 699,000 บาทลูกค้าสามารถกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนตกอยู่เดือนละประมาณ 14,000 บาทแล้วก็ข้างบนนะครับ ขออนุญาตนะครับข้างบนนะใช้น้ำนะครับชุบผ้าสามารถเช็ดได้เลยเพราะมันหุ้มหนัง
ใช้ผ้าชุบน้ำ
ผ้าชุบน้ำนะครับบอกสลับกันแล้วผม นะ นี่นะครับผ้านะครับเอาไปชุบน้ำไม่ใช่น้ำชุบผ้าผ้าเอาไปชุบน้ำนะครับท่านลูกค้าที่น่ารักแล้วก็เอามาเช็ดนะครับทำความสะอาดได้ง่ายเหมาะกับการวิ่งส่งเด็กนักเรียนหรือ เอาไปใช้ใน รับส่งพนักงานหรือใครจะเหมาไปงานแต่งงานบวชแล้วแต่หรือจะใช้ในครอบครัวท่านจะเอาไปเปลี่ยนเบาะก็ได้นะเพราะราคารถมันถูกจริงกับสภาพนี้นะครับในราคา 699,000 บาทลูกค้าประวัติดีสามารถกู้แบงค์ได้เต็มนะครับทุกอาชีพออกได้ขอให้ติดต่อน้องหนึ่งมานะครับที่เบอร์โทรนะครับ 0868656996 อ้วนๆดำๆนะครับมีผมคนเดียวทั้งเต็นท์บริการจริงส่งจริงนะครับทั่วประเทศไทยนะครับให้เห็นนะครับว่ารถนะครับ ดูครับพื้นดูต่อครับ พื้นใหม่ นะครับพื้นใหม่เบาะใหม่นะครับหุ้มหนังนะครับด้านข้างและก็ยังมีม่านมาให้ด้วย ม่านไม่พอนะครับเห็นไหมครับดูม่านนะครับใหม่ๆสวยงาม รถมันดีไม่ดีนะครับดูได้จากร่องประตูเหมือนกันนะครับ รูดมาแล้วไหลปื๊ดไหลปื๊ดไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับถ้าเกิดรถมันโดนข้างมาหรือประตูตกนะครับผมบอกได้เลยว่า เราจะดึงแล้วมันลื่นแบบนี้ ไม่มีทางนะครับมันต้องสะดุดหรือมีเสียงนะครับผม นะครับมาดูข้างหลังนะครับผมอยากให้เห็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับสิ่งที่มันเปลี่ยนไปนะครับสิ่งที่มันเปลี่ยนไปนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเดะนะครับแต่ว่ารถปี 2015 นะครับตัวนี้จะมนกว่าแล้วรู้สึกว่ามันจะสูงกว่า นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ต่ำกว่าลองสังเกตดูดีๆนะครับ ตัวใหม่จะสูงกว่านะครับแล้วก็ไฟท้ายนะครับเปลี่ยนนะครับ นี่แยกกันนะครับว่าไฟท้ายเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับรถนะครับใหม่นะครับเห็นไหมครับ นะครับปุ่มสวิตช์กระจกนะครับกระจกไฟฟ้า2ฝั่ง นะแล้วก็ตามทรงตามซอกนะครับไม่มีรอยแกะพวงมาลัยจะเป็นแบบใหม่4ก้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะได้เพิ่มแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างมาด้วยเป็น แอร์แบ็ก2ฝั่งนะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะหนังนะครับผม ถือว่าพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวแอร์เย็นฉ่ำบอกได้คำเดียวแอร์เย็นฉ่ำรถคันนี้นะครับ 629,000 บาทนะครับ 629,000 บาทรถตู้ปี 2013 นะครับสีบรอนซ์เงินเครื่อง 2,500 เกียร์ธรรมดา ใครสนใจคันนี้นะครับ 629,000 บาทกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนตกอยู่เดือนละประมาณ 12,000 บาท ถึง 13,000 บาทนะครับ กับรถตู้ปี 2013 คันนี้นะครับ รถตู้ปี 2015 เป็นรถเครื่องตัวใหม่นะครับ เป็นรถเครื่องตัวใหม่เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดา เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดาปี 15 วันนี้ผมให้ราคาโปรเลย 699,000 บาท 699,000 บาทถ้าลูกค้าอยากกู้แบงค์เต็ม นะครับ ลูกค้าอยากกู้แบงค์เต็มอยู่นะครับตกอยู่เดือนละประมาณ 14,000 บาทขอฝากนะครับ เด็กใต้นะครับตัวอ้วนดำคนหนึ่งกับรถสวยๆของ Kitsadagoodcar นะครับสนใจนะครับรุ่นไหนก็ตามนะครับติดต่อได้ 086-865-6996 นะครับโทรกันมาได้นะครับ วันนี้นะครับต้องขอฝากเต็นท์นิดนึงนะครับเพจเต็นท์นะครับเพจ Facebook นะครับ Kitsadagoodcar นะครับ เวลาไลฟ์สดนะครับกดไลค์กดแชร์นิดนึงกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้พวกผมนะครับ แล้วก็ไปดูได้จาก YouTube Channel นะครับพิมพ์คำว่า Kitsadagoodcar ขึ้นมาเลยนะครับเรื่องราวอัปเดตต่างๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ หรือจะไปดูในคลิปนะครับรถ คลิป 5 นาทีนะครับรถมือสอง 5 นาทีนะครับของ Kitsadagoodcar ก็ได้วันนี้นะครับผมตองหนึ่งนะครับ ของ Kitsadagoodcar วันนี้ผมต้องขอจากสวัสดีครับสวัสดีครับ